บนนะคะเราจะไปทัวร์ชั้นบนกัน
นี่ นี่เดี๋ยวค่อยรีวิวเป็นรูปสระว่ายน้ำ
เออ ใช่ใช่ใช่มีสระว่ายน้ำ มี ครบ
โอ้ถ้ามานี่แค่ไม่ต้องไปไหนเลย
ใช่ค่ะ อู้หูข้างบนเหมือนเป็นสวนด้วยอะ
นี่นะฮะนี่คือสระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำคลาสสิกมาก <laughs> โหห้องนี้สวยจังเลย
โคตรวินเทจ ห้องนี้2,800 ใช่ครับ
อืม
ดูข้างใน
เจ๋ง โอ้ มาได้เลยค่ะ ที่หัวหิน
ใครชอบแบบ
ราคาแบบดีงามมากคุณ โอ้โห ให้ดูวิวนะคะ sea view ห้องนี้แบบว่าดีงามมาก
เปิดได้
นี่อ่ะ พี่เจ้าของบ้านเขาดูแลอย่างดีเลยค่ะ
จะเห็นมุม top ของสระ
อืม สุดยอด เนี่ยค่ะ ก็จะเห็นไร่ กี่ไร่นะคะพี่
30
30นะคะ โอ้โห สุดยอด เจ๋งอ่ะ เหมือนแบบ feel แบบเขาใหญ่อ่ะ
ใช่
จริง โอ้โห
นี่มาตรงนี้
เนาะอุ้ยตรงนี้คือแบบว่าเป็น
ใช่
อะไรนะ เป็นจุดแบบว่า
เป็นระเบียง
welcome <laughs>
ถ้าตื่นเช้าเช้าสัก6 โมงอ่ะ
เนาะ อืม
จะแบบ จะได้ feel มาก
ฮัลโหล welcome เลย อือหือ สุดยอด
กว่าจะได้ขนาดนี้ใช้เวลาเยอะมาก
อืม
โดยเฉพาะต้นไม้
ครับก็มาอยู่ได้ที่3 ปีเข้าปี3 ปีกว่า
อื
ก็ก่อนปลูกบ้านก็ลงไปเรื่อยอะไรเงี้ยปลูกไปเรื่อย
ม ค่ะ
ไม่แต่ว่าพูดถึงว่า
เมื่อกี้ขึ้นมาหนูไม่รู้แล้วโอ๊ยจะจอดรถตรงไหนดีนะ <laughs>
จอดตรงนั้นแหละ
อะไร
แต่ว่าที่ไอ้นี่สุดๆนะลงทุนสุดเนี่ยราคาต้นไม้แหละ
โอ้โห เราคนซื้อต้นไม้เราจะรู้เลย
ค่าต้นไม้นี่ผมตายไปรอบเนี่ยสนเนี่ย
ใช่ไหมคะ
สนมังกรเนี่ย
ใช่ผมเคยเห็นแบบช่วงกลางๆป่ะ
ใช่ใช่มันตายไปรอบนี่ผม
อันนี้คือที่บ้านเรามีไม่ใช่เหรอ Silver Oak ป่ะปะอันนี้
ใช่แต่เราใช้แต่เรา
ใช่ครับสิว
ว่าอันนี้ต้นใหญ่มากเลยนะ
เลี้ยง
อันนี้ปลูกเองหรือว่า
นี่ล้อมมา
ล้อม โอ้
เธอปลูกเองกว่าขนาดนี้กี่ปี
ใช่
ใช่
แต่ว่า
โอ้ยแก้วเจ้าจอมนี่ไง
ของเรา
ใช่แก้วโจโจ
สองต้น
อันนี้ถ้าออกดอกสวยมากเลยนะคะ
ครับ
ในสมัยก่อนเขาเรียกว่าต้นน้ำอบฝรั่ง
อ๋อ
ใช่ แก้วเจ้าจอม เป็นไม้โบราณนะไม้
ใช่ใช่
นี่เอาแค่
แล้วก็มะกอกนี่คือชอบมาก
ว่า olive กับแกวาเลียนี่ก็พอละ
อืโหพี่ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่พาชม อิ่มอกอิ่มใจตื่นตาตื่นใจมาก
จะได้ช่างฝีมือดีมาก
ครับช่างเป็นเพื่อนกันสถาปนิกก็มาทำโครงสร้างอะไรให้ส่วน
เนาะ
interior ผมก็ดีไซน์กันเอง
ข้างนอก โดยเฉพาะข้างนอก
ชัปปี้ดูย่อมาจากอะไรคะ มาจากอะไรบ้าง ชื่อร้านนะคะ
ที่ร้านที่เนี่ยครับ
ใช่ค่ะ
นี่เลยชุบไปดูแลนด์
นั่นแหละค่ะ มันมาจากอะไร มีแรงบันดาลใจมาจากอะไรเอ่ย
เออ
ชอบพี่ดู
คือในเรื่องของธีมที่ผมบอกชื่อพี่ชายมันชื่อชุบอะฮะมันก็เดินชุบชุบชุบใช่
อ่าชุปปี้ดู
นี่เปิดได้ปะ
ไปได้ครับ นี่ประตูอินเดีย
พี่เขาแนะนำบอกว่าถ้าจะเขามีเป็นเมนู signature ก็คือเป็นเลมอนนะคะที่นี่ เพราะว่าอุ้ยชอบมากเลยอ่ะอินเดียแน่เลยใช่
อันนี้เป็นประตูอินเดีย
ใช่
ป่ะ
ใช่ประตูอินเดีย
ใช่ ปลูกเองออร์แกนิก
ชอบมาก
นี่แล้วก็ดูระเบียงฝั่งนี้
อืมคลาสสิกอ่ะ ชอบมาก
ฝั่งนี้เป็นระเบียงด้านข้างเดินขึ้น
ใช่เดินเลยเดินลง
นี่
<gasps> โอ้
ฝั่งด้านหลังจะเป็นสวนเป็นเขา
อ๋อ อันนี้เดินลงตรงนี้ได้ด้วย
เฮ้ยได้ช่วงเย็นนี่เหมาะเลยมุมเนี้ย
มานอนกับป๊าก็ได้นะ <laughs> พาเด็กๆที่ร้านมานอน <laughs> อันนี้ก็คือสนนั้นทั่วไปนั่นแหละใช่ไหมเหมือนกับ
ก็ที่บ้านแกปลูกนั่นแหละ
เออเอออุ้ยสวยคลาสสิกชอบมาก นี่ไงฉาบแบบ คลาสสิกคลาสสิกเห็นไหม
ไม่อันเนี้ยใช้หินพวกนี้เลยก่อเลยนะนี่
เออ
ก่อแล้วใช้ปูน
คลาสสิกมากไม่ต้องทาสี
ก็เนี่ยคิดดูว่า
ฉันชอบแบบนี้แหละ
จริงๆกว่าจะได้ขนาดนี้มา
อืม
ลงทุนไม่ได้น้อยๆนะ
ใช่
แล้วก็